มื้อนี้เขยภูไทกะสิพาพี่น้องนี่ครับผมยามมื้อเช้าครับผมก็บ่ต้องหยังมากมายครับมื้อนี้เป็นวันหยุดเฮาเนาะครับเนาะ ตาม ธรรมดาครับผม ยามมื้อเช้าเกิดมาเฮาต้องกินต้องใช้ครับผมนี่ประมาณนี้ครับผมก็ บ่ต้องหยังมากมายนะครับผมกินข้าวเช้าครับผมธรรมดาเฮาก็ ต้องเป๊กก่อนครับ หน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวเฮาต้องอุ่นเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮีย โอ้ยคักคือเก่าพี่น้อง
ฟังเสียง
ออโรบี
นี่ครับผม มื้อนี้ก็สิมาก้อยสิ้นสู่พี่น้องกินครับ
ลองนี่ใหม่ยาสีฟันออโรบีฟาสไวท์ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
จูบมีท่านนะครับ
เบิ่งก่อนพี่น้อง
ใหม่ออโรบีฟาสไวท์
ก้อยเนี่ย
ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
จะเอิง จะเอิงเพิ่นเลยนะตลอดจะเอิง
จะเอิง จะเอิง ภาษาภูไทยวันละคำว่าจะเอิงครับ
จะเอิงจะเอิงคือเพิ่นเหลือบัดนี้นะ
จะเอิงคล้ายๆโคก
คก
คล้ายๆโคก ไว้ตำมะขิดแต่มันบานคล้ายๆเนี่ย
เขาเอิ้นจะเอิงแม่นบ่
จะเอิงแต่โคกมันสีซ้วนขึ้นมาอันนี้เจนคือจะเอิงตำแค่เนี้ยตำคือซ้ำเนี่ย
ภาษาผู้ไทยเนาะ กะ ประโยชน์ก็คือเดียวคือว่าใส่ตำพริกตำแจ่วตำเพลอนั่นโอ้จะเอิงเนาะ
ตำพริก จะเอิง
อันนี้คือก็คือภาษาไทยเอ้ยภาษาผู้ไทย <laughs> บ่แม่นภาษาผู้ไทยสมัยแต่ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง แล้วก็เพลออีกนะ
สะฮู
สะฮูบ สะฮูบบัดนี้
สะฮูสะฮู
มันเป็นแนวเลิกบัดนี้สะฮูบ
สะฮูแปลว่าซัวแท้
ซัวแม่นบ่
ซัว
คือว่าคนซัวคนบ่ดี
คนซัวแมน
คนบ่ดีคนซัวคนอันนั้นนะแม่นบ่เขาเอิ้นว่าภาษาผู้ไทยสมัยแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สะฮู คนสะฮูคนซัว
คนสะฮูบก็ว่า คันภาษาไทยก็ยังเฮาก็ว่าบักห่านี่คือซัวแท้เพิ่นว่าแต่ภาษาผู้ไทยเพิ่นว่า สะฮูบหมอนี่สะฮูบเพิ่นว่า
สะฮู
สะฮูบ คือแปลว่าคนซัวคนบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ กับประมาณนี้เนาะครับเนาะเขยภูไทกะมีความรู้ความอะไรมันแนะนำพี่น้องกับประมาณนี้เนาะครับเนาะ กับเฮากับบ่แม่นไอ้ผู้ไทยแท้เนาะเฮาก็มาเป็นเขยเพิ่นกับประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะกับบ่ต้องหยังมากมายครับก้อยสิ้นคือเก่าเฮาก็
เดี๋ยวโอกาสหน้าเสนอคำใหม่ครับ
จวด โอกาสหน้าเนาะ เดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องเนาะคำใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย